สวัสดีครับ ตอนนี้เราถึงบึงฉวากแล้วนะครับ เราจะไปเที่ยวไหนนะคะ
ดูมอนมากันนะคะ
เอามุงปลาแล้วอะไรอีกคะ
แล้วก็สวนจะ
สวนสัตว์แล้วมีอะไรอีกคะ ฮะ
แล้วก็ลงปลานะ
โอ้โห
ก็ในไอจีเค
ไอทีเคไอทีเค
ปลา
ครับ วันนี้ก็เป็นวันแรกที่
ฉลามด้วยนะคะ
เราพาน้องบาร์โค้ดมาเที่ยวด้วยนะครับ แต่น้องบาร์โค้ดงี่เง่าไปซะแล้วครับ นี่ โอ้โหโอ้โหโอ้โหโอเค ไปเดี๋ยวเข้าข้างในกันนะครับ นี่ถึงแล้ว โอเคครับ ตอนนี้เราก็เตรียมตัวน้องบาร์โค้ดเสร็จแล้วนะครับ นี่เป็นครั้งแรกนะครับ ที่น้องโค้ดมาเที่ยวหลังจากโควิดนะหลังจากคลอด นี่คุณแม่ไม้ครับ ลูกสองแล้วครับ ครับ โอเคครับ ไปข้างในกัน มันจำไม่ได้อยู่มันมาตอนเด็ก เราเข้ามาข้างในแล้วนะครับบรรยากาศก็ ไม่ได้คึกคืนเหมือนตอนสมัย เกือบ10 ปีที่แล้วตอนเปิดใหม่ๆนะเพราะแบงค์เคยมาแต่ยังไม่มีเอแคร์ คึกคืนมาก แต่เก้งสวนสัตว์ตรงนู้นอะ สวนสัตว์ตรงนั้นก็เหมือนจะลางๆแล้วอะ สัตว์ก็เหลือน้อยแล้วครับ เดี๋ยวเราไปดูราคาเข้าก่อนนะ นี่ ประมาณนี้นะครับ ที่เราซื้อตั๋วเรียบร้อยแล้วนะครับคนละ30 บาท น้องวันใหม่ก็30 บาทเพราะเกิน90 เซนเอแคร์ไม่เสีย นี่ มันมีการแสดงอะไรอ่ะอ๋อ นี่ นะ เดินเข้ามาหน่อยเดี๋ยวก็จะถึงจุดชมปลาจุดที่1นะครับ นี่เขาชี้มาทางนี้เราเข้าไปทางนี้กันนะครับโอเค อันนี้ก็มีน้ำพุด้วยเห็นปะ นี่แค่คืนนะครับ บาร์โค้ดก็ ยังไม่รู้เรื่อง นี่ถึงมึงแล้วมึงชอบมากแล้ว หน่อยนะเราไปทางไหนนะนี่เราเข้ามาจุดที่หนึ่งแล้วนะครับ ข้างในเป็นห้องแอร์เย็นด้วย เย็นสบายดูน้องแคร์อุ้ยแคร์สวยไหมเนี่ย เนี่ยมาดูปลาเนี่ยปลาอะไรดูดิ นี่คือปลาอะไรอ่ะ ไหนใหม่อ่านในรูปอ่านว่าอะไรปลาอะไร ฮะ นี่ มาดูตัวนี้ต่อ อันนี้ปลาอะไรนะ อันนี้ปลาอะไรนะคะ
จิงโก
เอาปลาสิงโต ปลาสิงโตเขาดูเขาน่าจะดูการ์ตูนรู้นะทายถูกด้วย
เป็นปลาที่
โอ้
ไหลกะ
ปลาร้ากัดมากโอ้โห รู้ได้ไง
ก็หนูไปในคลิปน้องดีมาใน
อ๋อแล้วดูน้องบีมน้องบีมก็มา นี่ อันนี้ปลาผีดำ นี่ โอ้ยแอร์เขาเย็นดีนะข้างนอกร้อนมาก อันนี้ปลาหนวดพาม โอ้ยนี่ไง
ส้มขาวปลากุน
อุ้ยสวยอ่ะ นะอันนี้ปลาอะไรนะแคร์อันนี้ปลาอะไรนะลูกเอแคร์นี่ปลาอะไรคะ
ปลา
อ๋อโอเค ปลาปลากระเป้ากล่องมันไม่มีหรอมั้งใส่ตัวปลากระตูนี่ปลาปลากระเป้ากล่องอยู่นี่ไงไหม นี่เป็นเหมือนกับกล่องจริงๆด้วยอ่ะ เห็นไหม อันนี้ปลาอะไร
ปลา
หรอ
เหมือนกัน
โอ้โหโอเค นี่เขาจะมีที่สแกนให้ด้วยนะ ว่าประวัติปลาอะไร ปลาดูข้างบนกัน ตู้นี้นะครับ ปลาไหลอะไรอะโมเลอะไรตะข่ายนะดูดิโอ้น่ากลัว โอ้ยนี่ปลาดาวปลาดาว น้องก็ปลาดาวดูดิ ปลาครับไม่น้องไม้อันนี้ทางออก เอ๊ะ เดี๋ยวเข้ามาข้างในแล้ว ข้างในมีตู้ปลาสี ผมมีปลาสีสีสวยอ่ะ ไอ้ใครต้องชอบแน่เลย เดี๋ยวดูว่า มาดูดินี่ปลาอะไรนะครับ
อันนี้ปล
ปลาอะไรเนี่ยมาน้องมาหน่อยปลาอะไรนะ
าสายยู
อ๋อปลาสายยูดูดิเห็นไหม
ปลาอะไรไม่รู้
เอ ปลาสวาย อ๋อตอนนี้มันมีแค่ตรงนี้เองลูก ตู้เดียวเป็นตู้เดียวนี่ไง นะ ไปตู้อื่นต่อเดี๋ยวมาโอ้ยดูทางขึ้นบาร์โค้ดนะครับ นี่เขามีทางรถเข็นให้หมดเลยนะครับทุกที่ที่ไปนะเขาจะมีทางรถเข็นให้หมด นี่โอ้ยเขามีไอ้นี่ให้ด้วยนะ สแกนเหรอกล้องอ๋อ โอ้ยน่าสวยนะเนี่ย โอ้ยนี่เหมือนปลาฉลามเลยอะแต่ตัวเล็ก พ่ออ่านว่าปลาอะไรนะลูก จริงเหรอ นี่ ใช่ไหมอันนี้ปลาทำลูกชิ้นเหรอปลาเนื้ออ่อนเหรอเธอ ปลาอะไรนะแคร์ <laughs> โอ้โหสีน้องๆมีมากมายโหเนี่ยสวยนะ แหมถ้าเกิดได้สักตู้นึงไปเรียนที่บ้านนี่สวยเชียว นะ นี่ อ๋อเขามีป้ายอยู่ข้างบนนี่น้องไม้ เนี่ย เยอะแยะมากมายเลยอ่ะ ดูสิ โอ้เนี่ยไข่ดูไข่เคใช่ไหม นี่คอนสตาร์ฟไว้ ใช่ไหม โอ้ นี่แต่ปลาสวยๆทั้งนั้นเลยอ่ะโอ้โหสวยมากเลยอ่ะถ้าได้ตู้นี้ไว้ที่บ้านนี่สวยเชียวนะ จริงๆแล้วเนี่ย ดูนะครับน้องๆตู้สวยปลาสวยๆทั้งนั้นเลย แม่ไม้กับพี่ใหม่แล้วก็พี่แคร์ไปแล้วครับเดี๋ยวน้องบาโค้ดไอ้น้องเข็นคนเดียวครับเนี่ย ใช่ไหมบาโค้ด บาโค้ดมาเที่ยวเหรอครับ ฮะ มาเที่ยวใช่ไหมครับ โอ้ยรูปหล่อเหมือนใครเนี่ย อ๋อได้ โอเคโอเคไปเราเข้าตามพี่ๆกันไปนะครับ นี่เข็นไม่ทันละโอเคเข้ามาด้านในแล้วนะครับ ก็ยังไม่เจอ พี่แคร์กับพี่ใหม่อยู่ดี แต่เราเจอตู้ปลาตู้ใหญ่ก่อนเฮ้ย นี่ ปลาฉลามอ่ะ ใช่ไหม นี่แล้วปลาฉลามมันอยู่กับปลาพวกนี้ได้ไงวะเนาะ ใช่ไหมครับ อยู่ได้ไงอ่ะมันไม่กัดปลาตัวเล็กหรอ อ้าวข้างหลังก็มี เป็นตู้ปลาเหมือนเดิมนะ เห็นไหม สวยงามเหมือนเดิมนี่ไงเจอแล้ว เจอพี่แคร์แล้วถ่ายรูปกันอยู่เห็นไหม น้องๆ นี่ยิ้มดิยิ้มยิ้มยิ้ม โอ้โหสวยใช่นะ นี่ไงนี่อุโมงค์ปลาเล็ก นี่ไง นี่ อุโมงค์ปลา นี่เป็นพี่ใหม่ เอาแมสออกสิลูกเอาแมสออกสิ เข้ามาแล้ว แม่มากับน้องไปแล้วครับ แล้วเราก็จะเข้ามาต่อ ส่วนใหญ่จะเป็นตู้นะเป็นตู้แบบนี้เยอะแยะแล้วก็เป็นแบบว่า สายพันธุ์ปลามากมายเยอะแยะมากมายให้เราดูนะ อาจจะมีอุโมงค์ปลาอันใหญ่อีกทีนึงนะเดี๋ยวเราจะเข้าไปกันต่อ นี่เราเดินออกมาจากข้างในนะครับ เรามาเจอ หมีแพนด้า นี่เห็นไหมครับมีตรงนี้หนึ่งตัว แล้วก็ตัวนี้หนึ่งตัวไม่ใช่หมีตัวนี้เป็นหมีนะครับเพื่อนๆอ่ะให้เอแคร์กับพี่ว่าเอาตังค์ไปใส่ นี่ตัวอะไรอ่ะไม่รู้ตัวอะไรไม่รู้ <laughs> โอเคครับ แฮ่ <laughs> ตอนนี้เราก็ออกมาด้านนอกแล้วครับเราจะไปอาคารที่สองต่อเหรอ เข้าชมจุดที่3ที่2อ๋อนี่อุโมงค์ปลาอันใหญ่ ใช่ไหม ไม้ ตัวนี้เรามีไอ้เข้ด้วยนะ ตอนนี้ไปซื้อป๊อปคอร์นมานะครับร้านนี้30 บาทแล้วกระปุกใหญ่มากเลย นี่ตอนนี้ได้เวลาแสดง อะไรนะการแสดง จระเข้แล้วนะครับเดี๋ยวเราจะไปดูกันแม่ไม้หิวแล้วเพราะแม่ไม้เป็นคนตัวอ้วนต้องกินต่อไปเดี๋ยวเราไปกันดีกว่านี่เราก็จะเดินไปดู การแสดง จระเข้นะครับเนี่ยเขาแสดงแล้วกูจะไปไม่ทันด้วยนะ ว่าเรากินขนมกันอยู่ ไปแค่เราจะไปกำลังไปไหนนะเนี่ยแค่
ไปดูทางเราเจอในกรุงเทพกันครับ
อ๋อฟาร์มกระเดงอีเก้เหรอคะ <laughs> ตอนนี้เราก็มาถึงแล้วครับได้แสดงไปแล้ว
เริ่มหักขึ้นมาขึ้นมาขึ้นมาอย่าชักช้า นั่นแหละอีกนิดนึงอีกหน่อยนึง
ไอ้เข้ตัวใหญ่มากๆเลย
หยุดหยุดหยุดบอกครูฝึกบอกให้หยุดแล้วหยุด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  ไม่ฟังครูฝึกเลย เดี๋ยวเคลียร์จระเข้กันก่อนฮะ สงสัยจะเอามาเยอะนะครับวันนี้เอามากี่สิบตัวแล้วคุณหมอวันนี้40 กว่าตัวเลยเหรอ ไหว นานแล้วนะรอบนี้เอาจริงๆครับไม่ล้อมาเล่นกันแล้วนะครับเตรียมกล้องเตรียมกดชัตเตอร์กันได้เลยคนกัดจระเข้โชว์ตัดสินใจค่อยๆกัดจวบเข้าไป แล้วโบกไม้โบกมือ bye bye
ตอนนี้เราก็ซื้อตั๋ว เข้า อะไรนะอุโมงค์ปลาแล้วครับเดี๋ยวเราเข้าไปดูข้างในกันไป เขาจะกำลังจะแสดงให้อาหารปลาฉลามเมื่อกี้สนุกไหมแคร์ดูแค่อ่ะ อ๋อพี่เสือนี่พี่เสือมาหาครับโอเค ไปเข้าด้านในเลยนะครับ เราเข้า
กี่บาทอ่ะไม่เข้ามาข้างหน้า
ไม่รู้ ใช่ นี่เราเข้ามาข้างในแล้วนะครับ โหหนาว
ว่าหนูเล่นไม่หมด
เดี๋ยวยกให้ โอ้ย นี่เป็นของฝาก ไปขึ้นข้างบนต้องขึ้นบันไดเลื่อน
จะขึ้นไปยังไงอ่ะ
เราเข้าแล้วครับเป็นอุโมงค์ลึกลับนะครับอุโมงค์ปลาที่สวยงามมากปั๊บเข้ามาแล้ว นี่เข้ามาข้างในแล้วนะครับเป็น อุ้ยดูอุโมงค์ปลาสิเธอ ดูสิ เป็นไง ว้าว
แล้วมันเป็นไรเนี่ย
โอเค ไปนี่ดูบาร์โค้ดอะดูบาร์โค้ดบาร์โค้ดก็งงอะไรผมดูข้างบนนี้ลูก ดูเขาของดู จะจับโอ้โห นี่เป็นแค่อันแรกนะครับเพื่อนๆนี่น้องๆนี่ เอแคงงไปเลย เอแคงงไปเลยโอ้โห
พอดูลูกก่อนดิ วางก่อนดิ
เดี๋ยวก็เดินมาต่อจะเป็นอะไรเลื่อนแบบนี้นะครับดู เขาจะไปเลื่อนไปช้าๆให้เราดู ฮะ ใช่ เป็นไงสวยงาม
นี่อันนี้มันก็เลื่อนได้เนี่ย
จะปลามีปลาอะไรบ้างเนี่ย
ยังได้แค่คุณหนู
โอ้ นู่นข้างหน้าก็เป็นนะเป็นอุโมงค์เยอะแยะมากมาย นี่เข้ามาด้านในแล้วนะครับ ในตู้เนี้ยจะมีปลาหลายพันมากนี่คือเขาเขียนมาแล้วเราก็ต้องดูเองนะว่าปลาแบบไอตัวนี้มันอยู่ตรงไหนก็ต้องหาเอานะ แต่ไว้ใช่ มีหลายตัวหลายแบบ
เหลืองอยู่ตรงไหน
ใช่ค่ะตัวนี้ก็มีเนี่ย หุยไม่ดูปลาตัวนี้ดิ ไม่ดูนี่ดิ หู นี่เดี๋ยวให้ดูมือ ตัวใหญ่แบบข้างในมันใหญ่มากอะแต่เรามือเรามันมองไม่เห็นอะ คือ ใหญ่ประมาณ ใหญ่กว่าเอแคอีกอะเนี่ยใหญ่กว่าเอแคอีกนะปลาตัวนั้นอะ อ่านให้เทียบดูเห็นไหม <laughs> ใช่ ใหญ่มากๆไปอันนี้ต่อเร็วแคลเร็วแคลเดินนำหน้าเลยครับเร็ว ไปแล้วเข้าอุโมงค์ต่อนะครับ เลย
สมบัติได้แล้วค่ะหีบสมบัติ อย่ากระโดด
โอ้ โห
อยากอุ้มลูกดูหีบสมบัติดิ
เดี๋ยวเราออกจากอุโมงค์ปลา ตอนนี้เราเข้ามาด้านในต่อตรงนี้ โอ้มีไฟอ่ะเป็นอุโมงค์ไฟแทนนะครับตอนนี้เป็นอุโมงค์ดาวอุโมงค์ปลา นี่ก็เป็นปลาเหมือนเดิม อ๋อเขาบอกว่าอ้าว อะไรหอคอยบรรหาร โอ้มีสวนน้ำมี เปิดทุกวันหยุดวันจันทร์อ้าว วันนี้เราเป็นวันจันทร์พอดีปิดอีก แย่จังเลย เขาปิดวันจันทร์นะ วันนี้เป็นวันจันทร์นะลูก เขามีสวนน้ำด้วยนะไมนะหอคอยนะแต่ปิดวันจันทร์อีก นี่นะครับพอเราเดินมานิดนึงเจอปลานิโม่ปลานิโม่เอแคชอบมากเลย
เดินให้มันหน่อย
เดี๋ยวพ่อหยิบตังค์ให้มา เดี๋ยวน้องแคร์กับน้องใหม่เอาตังค์ไว้ให้ปลานีโม่นะครับโอ้โห โอเค นี่ข้างในอ๋อข้างในยังมีอุโมงค์ปลาอีกครับ ตรงนี้นะตอนนี้เราเหนื่อย ตอนนี้เหนื่อยนะครับนั่งพัก นะ มาโฮสไม่เอาแล้ว นี่แค่ก่อน นี่เราก็นั่งพักใต้อุโมงค์เรานั่งพักใต้ปลาฉลามเลยครับนี่เห็นไหมครับ ดูนะครับน้องๆนี่ นี่ ปลาฉลามมันนอนเนี่ยเราก็นอนอยู่ตรงเนี้ย นอนตรงบาร์โค้ดเลยหนึ่งตัวครับ โอเค เราเป็นพี่เต่า นี่ตอนนี้เราก็เสร็จแล้วแต่เราจะเดินออกข้างนอกอุโมงค์กันแล้วนะครับ เมื่อกี้นี่คือทางการเราเสร็จแล้วนะเราไปแล้วน่าจะเป็นร้านของฝาก เนาะแต่เราไม่เอาหรอกเดี๋ยวเราจะเข้าไปตรงนู้นต่อนะครับ เรียกว่าอะไรนะ ให้อาหารปลาใช่เดี๋ยวนักประดาน้ำจะให้อาหารปลาตรงนู้นตอน 13:30 นะโอเคเจอกันตอนนี้เราก็จะกลับกันแล้วนะครับเดี๋ยวจะไปแวะศาลเจ้าพ่อหลักเมือง ที่ตัวเมืองสุพรรณนะครับ บ๊ายบายมึงชอบอาบนะครับโอเค สวยนะ
ง่ายวันที่21เหรอ
บาโก บา โก บา โก
พี่แค่ถึงแล้วลูกที่ในมังกรขึ้นไปได้
นี่ค่ะ ถึงแล้ว
ถึงแล้วค่ะ นี่ไงมังกรตัวใหญ่
บาโก อะไรบาโก
นี่ไงมังกรตัวใหญ่ใช่ไหม
ใช่
เฮ้ยผมมาถ่าย
ไปจะถ่ายอีก
วิ่งกันพี่แบ๊
ถ่ายคลิป
เหรอ
เอ้ยกูผิด
ตอนนี้เราก็มาถึงแล้วนะครับศาลเจ้าพ่อหลักเมืองจังหวัดสุพรรณบุรีนะครับ สวยมากครับ เดี๋ยวจะพาเข้าไปดูข้างในนะ สวยจริงๆ เดี๋ยวจะแขนเต้นโอ้โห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  นี่เราไปไหนนะแค
แม่สาวทักษิณทางนี้
โอ้โหโอ้โห
รัก
นี่เห็นนะ
ลมรวงหลบ
โอเค โอ้ยดูน้ำสิเหมือนเมืองจีนเลยครับน้องๆ แค่สวยไหม ดูดิ ดูดิ สวยแล้วทำเหมือนเมืองจีนเลยดูดิ ข้างในโอ้ย ดูข้างในดิเหมือนเมืองจีนเลยครับน้องๆ หมู่บ้านมังกรสวรรค์นะชื่อเขานะ เป็นไง เหมือนประเทศจีนเหมือนในหนังจีนโบราณเลยนะ มีอะไรอะลงเตียวเยาวราชมีราชวงศ์มีอะไรเนี่ยสำนักงานหมู่บ้านนู่นนี่นั่นโอ้น่ารักอ่ะ ใช่ดูดิโอ้โห สวยมากเลยดูดิ นี่ครับ เป็นอย่างนี้นะแต่เขาเริ่มเก็บกันแล้วตอนนี้พอเรามาเย็นแล้วจะ5 โมงแล้วฝนมามืดเลย ใช่ นี่ครับ เขาปิดหมดแล้วแล้วนี่เป็นอเมซอนนะเนี่ยเห็นไหม ของขาย นี่เป็นธนาคารนี่เป็นร้านก๋วยเตี๋ยว ถ้ามาวันมีเทศกาลของใหญ่นะดูเลยนะ สวยมาก ตรงนี้มีเนี่ยนะครับอะไรอะไอที่ปั้นน้ำอะไรโบราณไอปั้นน้ำอะไรเนี่ยเหมือนในหนังจีนโบราณอ่ะอันนี้ครับเป็นหอ 1 2 3 4 6 ชั้นนะ ขึ้นได้ด้วยนะครับน้องๆมีลิฟต์ด้วย ขึ้นมาถ่ายรูปได้แต่เขาปิด แล้วหันมาทางนี้ดูดีๆนะครับ นี่เห็นหาอะไรไหมเฮ้ย
นั้นนะ
หมูป้าย นี่มังกรตัวใหญ่อยู่นี่ นี่เราจะเข้าไปดูมังกรนะครับมังกรคืออะไร ตัวใหญ่มากเดี๋ยวเราจะเข้าไปในตัวมังกรกันแล้วนะครับไปดูที่ข้างในมันเป็นอะไรกันเนี่ยโอ้แต่ข้างในเห็นแรกๆคือนะมีน้ำพุมีน้ำตกแล้วนะเห็นมองเห็นโอ้มีประตูซุ้ม ประตูเหมือนมั้ย เข้ามาอันแรกเลยเจออะไรอะ เซาหลินเซาหลิน
ท่านใดสนใจเข้าชมด้านในมีสถานเข้ามาซื้อบัตรได้เลยนะคะเดี๋ยวซื้อตอนนี้เข้าได้เลยค่ะรอบนี้จะเป็นรอบสุดท้ายแล้วนะคะ
อ๋อข้างในเสียตังค์นะเนี่ย นี่เราไปดูนี่ นี่น้ำตกเขาปิดละมันเย็น นี่อยู่ศาลเจ้าเดี๋ยวเราไปไหว้พระกันดีกว่าปะ
ค่ะวิทยากรนะคะรอบสุดท้ายแล้วนะคะ
นี่เป็นด้านหลังตรงนี้นะครับ
เขาบอกแล้วรอบสุดท้ายแล้ว
ไป โอเคไปบอกแม่ก่อนเร็วๆไป